เคสหูซ้ายไม่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กใช้เครื่องช่วยฟัง หูขวา อื้อตลอดเวลาเป็นมา 6 เดือน การได้ยินลดลงนะครับรักษาอย่างไรให้หายนะครับเคสนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการได้ยินนะครับซึ่งตัวหูซ้ายนะครับมีปัญหาตั้งแต่เด็กเลยต้องใช้เครื่อง ช่วยฟังนะครับถึงจะได้ยินนะครับตอนนี้คนไข้เป็นเพศหญิงนะครับอายุประมาณ60กว่าแล้วนะครับแล้วก็มาปรึกษาหมอนะครับสิ่งที่มันตามมาก็คือนะครับหูข้างขวาการได้ยินลดลงและก็อื้อตลอดเวลานะฮะคนไข้ก็ ปรารถนาที่จะให้การอื้อนั้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ ข้างซ้ายนั้นกลับมาได้ยินเหมือนเดิมนะครับจะเป็นไปได้ไหมนะครับคนไข้ถามนะฮะ Mor-A ก็อยากจะตอบนะครับว่ามันสามารถเป็นไปได้ถ้าคนไข้นั้น มีวินัยในการรักษานะครับสิ่งที่มันสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือในเรื่องของความพร้อมในการรักษานะครับถ้าเราอยากหายไวนะฮะเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องยานั้นก็มีความจำเป็นและก็ในเรื่องของการปฏิบัติตัวด้วยนะครับการที่คนไข้นั้นนะยังได้ยินอยู่จากเครื่องช่วย จากเครื่องช่วยฟังนะครับในหูด้านซ้ายที่มาตั้งแต่เด็กนั้นนะฮะ แสดงว่านะครับตัว โครงสร้างหูนั้นนะครับแค่มัน เกิดการอักเสบเรื้อรังอยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาแค่นั้นเองนะฮะถามบอกว่า ถ้ามันแย่พิการไปเลยนะครับเราจะไม่ได้ยินเลยอันนี้เราใช้เครื่อง ช่วยฟังนะครับมันก็เริ่มได้ยินเสียงบ้างอยู่นะครับนะเพียงแต่ว่าพอถอดออกเสร็จปุ๊บมันไม่ได้ยินแค่นั้นเองนะฮะ นะครับ นะคนไข้เองก็มาปรึกษาแต่ว่ายังไม่ได้เป็นคนไข้หมอยังไม่ได้ทานยานะครับผมเองก็อยากจะเอาเคสมาวิเคราะห์ให้ท่านฟังนะครับว่า ทำไมมันเป็นแบบนั้นทำไมมันเกิดมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กจนถึงเริ่มโตขึ้นอีกข้างหนึ่งมันถึงหูข้างขวามันถึงมีเสียงอื้อและดังมานะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับจากที่คนไข้มาปรึกษานะสักระยะหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของพฤติกรรมการกินนะครับคนไข้นั้นชอบทาน อาหารที่ค่อนข้างจะเป็นแป้งเยอะนะครับเป็นแป้งเยอะนะฮะแล้วก็ตัวโปรตีนนั้นทานน้อยแล้วก็หนักออกไปทางอาหารแสลงอาหารแสลงก็พวก พวกอาหารทะเลนะครับพวก บ้านๆเหล่านี้แหละครับแต่โดยในหลักการของ Mor-A แล้วนะฮะถือว่าเป็นของแสลงนะครับซึ่งเราก็ทานกันเป็นประจำเหมือนทั่วๆไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายขาดการออกกำลังกายอย่างจริงจังนะครับมันถึงเป็นนะฮะ โรคนี้นะครับทำไมมันถึงเป็นได้ในเด็กนะครับในเด็ก และผมก็มีข้อมูลและก็คนที่มาปรึกษาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เสียงดังในหูนะครับหรือเส้นประสาทหูเสื่อมนั้นมันไม่ได้เสื่อมตอนที่เราอายุมากขึ้นตามอายุนะฮะในเด็กนะครับเริ่ม10กว่าขวบก็เป็นแล้วนะเริ่มเป็นแล้วเป็นนะเป็นสองข้างก็มีถ้าเราดู มองเข้าไปลึกๆนะครับในเรื่องของพฤติกรรมการกินนะฮะเรื่องของการทานแป้งน้ำตาลเยอะทานขนมทานอะไรเยอะนะครับก็เป็นนะฮะเพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าท่านไหนที่ตามในไลฟ์ของ Mor-A มาตลอดนะครับท่านจะพบว่านะฮะปัญหาของ การเกิดเสียงดังในหูนั้นนะครับมันเกิดจากภาวะร่างกายของเรานั้นมีภาวะเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับเมื่อไหร่ที่เลือดของเรา มีภาวะเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันนะฮะมันจะส่งผลให้ตัวฮอร์โมนในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาพอฮอร์โมนทำงานผิดเพี้ยนมากเข้ามาเข้ามันจะส่งผลให้เกิดภาวะแพ้ภูมิตัวเองขึ้นมานะครับโดยปกติภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อไหร่ที่เลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันฮอร์โมนทำงานผิดเพี้ยนภูมิจะกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับถ้าทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อนะมันจะทำให้ ร่างกายทำให้ ร่างกายของเรานั้นมีการปวดตามข้อปวดตามกล้ามเนื้อนะครับหรือนะครับผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลหรือร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรค รูมาตอยด์นั่นเองนะครับถ้าภูมินั้นทำลายตัวผิวหนังและตัวระบบอวัยวะภายในของเราร่างกายของเรานั้นผมก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรานั้นเสียสมดุลที่ร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือเป็นโรค SLE หรือเป็นโรคพุ่มพวงนั่นเองนะครับเป็นโรคพุ่มพวงนั่นเองและนะครับ ในหลายๆเคสนะครับที่ผมเจอในเสียงดังในหูนั้นมีภาวะไขมันในเลือดสูงไปร่วมไปด้วยนะครับเลือดภาวะในเลือด ไขมันในเลือดนั้นค่อนข้างสูงไปด้วยนะครับ ตัวของ การเกิดเสียงดังในหูในเด็กนั้นนะครับพอเรามีภาวะเลือดจางนะครับเลือดมันไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายนั้นก็ไม่เพียงพอประกอบกับ ใน ร่างกายของเรานั้นนะครับเต็มไปด้วยไขมันที่เป็นส่วนเกินไขมันก็ ไปอยู่ตามหลอดเลือดของเรานะครับหลอดเลือดของเราทำให้การไหลเวียนเลือดของเรานั้นไม่ดีพอนะครับไม่ดีพอแล้วนะ ครับแล้วตัว <coughs> ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบตลอดเวลาด้วยเลือดไปเลี้ยงไม่พอนะครับ นะเพราะว่าอะไรเลือดเราจางสารอาหารต่างที่อยู่ในนั้นก็ไม่ค่อยเพียงพอด้วยนะครับ ในเรื่องของหูนะฮะโครงสร้างหูของเรานั้นประกอบด้วยตัวกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับหลอดเลือดเส้นประสาทนะครับรวมถึงในส่วนที่เป็นสมองด้วยนะครับก็เชื่อมโยงทำหน้าที่เชื่อมโยงกันนะครับ ตัวโครงสร้างหูและสมองของเราเหล่านี้นะครับพอมันเกิดการอักเสบตลอดเวลาเลือดก็ไปเลี้ยงไม่พอนะครับเลือดก็ไปเลี้ยงได้ช้าด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวโครงสร้างหูของเรานั้นเกิดการอักเสบขึ้นมาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับไม่พ้นแม้แต่ใน ตอนที่เราเป็นเด็กนะครับหลายท่านอย่างที่บอกไปแล้วว่า เด็กมันก็เกิดขึ้นได้นะครับมันก็ส่งผลให้ตัวโครงสร้างหูของเรานั้นทำงานผิดปกติก็เลยเกิดเสียงดังในหูขึ้นมานะครับ เราหลายท่านนะครับก็บอกว่า ไขมันในเลือดสูงเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในเด็กได้ด้วยเหรอนะครับเกิดได้มันเกิดได้ก็เพราะอะไรพฤติกรรมการกินของเรานั่นเองนะครับนะส่วนใหญ่นั้น มักจะ ทานแป้งน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวโปรตีนทานน้อยนะโปรตีนกับผักทานน้อยนะครับมันก็เลยทำให้เกิดไขมันเลือดของเราสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะมันสูงขึ้นได้อย่างไรผมจะพูดอธิบายให้ฟังใน part หลังนะครับนะมันก็เลยเกิดการทำให้หูของ คุณพี่ท่านนี้นะครับมีปัญหาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับโครงสร้างหูของเรานั้นอักเสบถามบอกว่าเส้นประสาทเสื่อมไหมนะครับเส้นประสาทไม่ได้เสื่อมเพียงแต่ว่าทำงานผิดปกติหรือมีการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นถ้าเสื่อมหรือตายไปเลยนะครับเราจะใช้แม้ว่าเราจะใช้เครื่องฟังช่วยฟังนะฮะมันจะไม่ยินเสียงเลยนะครับแต่นี่คือมันได้ยินพอใช้เครื่องช่วยฟังขยายมันก็ยังได้ยินบ้างอยู่แสดงว่าตัวเส้นประสาทของเราเส้นประสาทหูของเรานั้นไม่ได้เสื่อมจริงๆนะครับเพียงแต่เกิดการอักเสบภายในเรื้อรังนะฮะ สิ่งที่มันสำคัญนะครับนอกจากไขมันสูงแล้วก็เลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันแล้วก็มักจะมีไขมันเลือดของเราสูงนะครับนะฮะ ผมเองนะครับจากการที่รักษาคนไข้มาอย่างยาวนานนะครับพบว่ากระบวนการอักเสบในร่างกายของเรานั้นนะครับมันมีตัวเร่งของมันนะครับตัวเร่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของอาหารแสลงนั่นเองนะครับอาหารแสลงเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่เป็นต้นพวกธัญพืชเป็นต้นแม้แต่พวกปลาต่างๆนะครับปลาต่างๆนะฮะ หลายๆปลาเลยนะครับแม้ทั้งปลาน้ำจืดของเรากุ้งหอยปลาหมึกปลาทูปูนะครับพวกปลาน้ำจืดอื่นๆหลายๆอย่างนะครับมันก็เป็นอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นคนทั่วๆไปแล้วก็ทานได้นะครับทานได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เรามีภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังที่ร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ SLE เกิดเป็นโรคเสียงดังในหูหรือเกิดเป็นโรคต่างๆขึ้นมานะครับอาหารที่ดีมีประโยชน์เหล่านี้พอเราทานเข้าไปมันจะส่งผลให้ตัวร่างกายเรานั้นเกิดการอักเสบภายในเรื้อรังแล้วเกิดเป็นโรคต่างๆขึ้นมานะครับนะฮะตัวอาหารแสลงนะครับมันเป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยและครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรามีภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังแล้วเราทานเข้าไป นะครับมันจะทำให้ร่างกายของเราอักเสบไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนส่งผลให้ระบบภายในของเรานะครับระบบการทำงานของหูของเรานั้นทำงานผิดปกติขึ้นมานะครับนะฮะแล้วถามว่าจริงไหมนะครับพอเราซักประวัติลงไปหรือจากการที่พี่ท่านนี้สอบถามเราขึ้นมาอันนั้นกินได้ไหมอันนี้กินได้ไหมนู่นนั่นนี่ข้าวหวานกินได้ไหมอะไรเงี้ย โดยพฤติกรรมหลักๆของคุณพี่ท่านนี้นะครับมีแต่ของแสลงเท่านั้นเลยนะครับแล้วอะไรล่ะคุณหมอที่มันไม่แสลงที่เรากินได้เลยนะครับกินได้เลยก็คือสิ่งที่เราทานได้เลยที่ไม่แสลงก็คือหมูนะครับหมูก็ขอเป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงหมูปลาช่อนปลาทับทิมหมูปลาช่อนปลาทับทิมนะฮะ เต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะฮะ Mor-A ให้เน้นให้ทานตัวโปรตีนตรงนี้นะครับก็คือ 70% 60-70% นะครับส่วนผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะฮะ นะครับอันนี้คือผักที่ไม่แสลง ให้เราทานในสัดส่วน 30-40% นะครับนะฮะ เครื่องปรุงคือปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับผลไม้ที่ทานได้คือแอปเปิลกับฝรั่ง ทานครั้งหนึ่งก็ 2-3 ชิ้นหิวก็ทานใหม่ส่วนข้าวนะครับข้าวเนี่ย โดยปกติผมก็ถ้ายังไม่คุ้นเคยนะครับผมเองให้คนไข้เน้นทานตัวข้าวสวยนะครับข้าวสวยคือข้าวขาว2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะฮะ สำหรับคนที่เป็นโรคเสียงดังในหูนะครับส่วนคนที่เป็นโรคเสียงดังในหูนะครับมันมีสูตรลัดนะฮะสูตรลัดก็คือเป็นสูตรที่ผมเองนั้นให้คนไข้ที่เป็นเสียงดังในหูทำนะครับทำก็คือว่าถ้าคนไข้เองนั้นนะฮะอยากให้เสียงดังในหูนั้นลดลงไวๆนะครับต้องกินยังไงต้องทำยังไงล่ะนะครับถ้าเป็นคนไข้หมอโอเคแหละมันมียาแผนโบราณที่เป็นเครื่องมือหมอ นะแล้วก็ ในเรื่องของการกินนะครับผมเองให้คนไข้นั้นทานแค่หมูปลาช่อนนะครับหมูกับปลาช่อน 70% นะฮะหมูกับปลาช่อน 70% ขอโทษนะขอโทษนะฮะนะครับสิ่งที่ Mor-A ให้ทานก็คือนะครับให้คนไข้นั้นทานแค่ปลาช่อนกับปลาทับทิมปลาช่อนกับปลาทับทิม 70% นะฮะนะครับถ้าเป็นคนไข้ทางพวกเจล่ะนะครับพวกเจพวกมังสวิรัตินะครับ ก็ให้ทานตัวเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาว 70% นะครับเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาว 70% ส่วนผักให้ผักที่ทานได้เมื่อกี้นี้ผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกระปีถั่วยาวผักชีนะฮะแครอทนิดหน่อยนะครับให้ทานสัดส่วน 30% นะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะฮะนะครับทานแค่นี้เลยนะครับสำหรับคน ท่านไหนที่อาจจะยังไม่ได้มาเป็นคนไข้ Mor-A ก็ไม่เป็นไรนะครับให้เน้นทานเลยปลาช่อนกับปลาทับทิมนะครับ 70% นะฮะผักแล้วก็ผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับ 30% นะทานเลยนะครับส่วนข้าวนะครับอยากไวๆนะข้าวสวยไม่ต้องทานเลยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายทานแค่นี้นะครับตามแค่นี้พอนะครับตามแค่นี้พอนี่คือสูตรลับสูตรเคล็ดลับเลยที่ท่านใดที่อยากหายไวๆจากโรคเสียงดังในหูนะครับเคสพีท่านนี้นะครับก็เหมือนกันนะพออายุมากเข้านะอายุมากเข้าเสร็จปุ๊บมันมีเสียงอื้อขึ้นมานะก็เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าต้นเหตุของโรคตั้งแต่เด็กจนโตนะครับเราไม่ได้แก้ไขมันจริงๆในภาวะเลือดจางนะครับเลือดที่มันจางเราก็ไม่ได้ปรับให้มันเข้มขึ้น แล้วก็ไขมันแล้วก็ไม่ได้ปรับให้ลดลงค่าการอักเสบในภายในร่างกายของเรานั้นเราก็ไม่ได้ลดลงนะครับอันนี้เป็นความผิดไหมมันไม่ได้ใช่ความผิดของคนไข้นะฮะแต่เราคนไข้เองก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรนะครับวิถีชีวิตเรากินมายังไงอยู่ยังไงแล้วก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆยิ่งพอเราอายุมากขึ้นนะครับการใช้พลังงานของเรานั้นน้อยลงน้อยลงการสะสมก็เพิ่มขึ้นไขมันในเลือดของเราก็เพิ่มขึ้นนะครับเคสนี้ก็มีไขมันมีความดันด้วยนะครับก็ค่อยเพิ่มขึ้นนะเสียงในหูพออายุมากเข้าอีกข้างนึงมันถึงตามมาเลยนะครับถึงตามมาในเสียงอื้อตลอดเวลานะครับนะฮะ แล้วนะครับแล้วทำไม Mor-A ถึงพูดแบบนี้แหละนะครับในเรื่องของเคล็ดลับในการปรับอาหารการกินให้คนไข้กินแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเราต้อง เข้าไปดูนะครับในเรื่องของชีวเคมีในร่างกายของเรานะครับตั้งแต่อาหารทุกอย่างที่เราทานเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตไม่ว่าเป็นไขมันสารอาหารเหล่านี้นะครับมันให้พลังงานกับร่างกายของเราพอเราทานเข้าไปเสร็จปุ๊บร่างกายของเรานั้นก็จะย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บก็สันดาปหรือเผาผลาญกลายเป็นพลังงานนะครับพลังงานเหล่านั้นเราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราการเดินการเหินการวิ่งการทำงานก็ใช้พลังงานจากอาหารที่เราทานเข้าไป แต่ท่านทราบไหมครับว่านะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้พลังงานไม่หมดนะครับพลังงานที่เหลือเราจะเรียกว่าพลังงานสำรองพลังงานสำรองเหล่านั้น พลังงานสำรองเหล่านั้นเราจะเอาไปร่างกายของเรานั้นจะเปลี่ยนไปสะสมอยู่ในรูปของไขมันไขมันในตัวของเราก็จะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเราทานเข้าไปนะทานเข้าไปแล้วก็ทานตามที่เราต้องการอยากทานนะครับที่เราก็ทานหลากหลายนะทานแบบนั้นแบบนี้โดยที่เราไม่ได้จำกัดสัดส่วนของสารอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับมันก็เกิดการสะสมของไขมันเรื่อยมากขึ้นมากขึ้นนะฮะคนส่วนใหญ่นะครับมักจะทานโปรตีนค่อนข้างจะน้อยนะครับโปรตีนเราทานน้อยนะครับไขมัน มันก็เลยทำให้ตัวไขมัน ในตัวของเรานะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับจากการที่เราใช้พลังงานไม่หมดนะครับ นะฮะ การที่เวลาที่เรารักษานะครับการที่เรารักษาหรือเราอยากจะให้ตัวความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นนะครับผมเองนะให้คนไข้นั้นเน้นทานอาหารที่เป็นโปรตีนที่ไม่แสลงก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมถ้าอยากไวสุดก็คือปลาช่อนปลาทับทิมนะครับถ้าเป็นเจเป็นมังสวิรัติก็คือทานเต้าหู้ถั่วเหลืองนะครับ นะฮะตัวนี้เป็นโปรตีนนะฮะ โปรตีนนะครับเวลาที่เราทานเข้าไปแล้วร่างกายของเรานั้นก็จะย่อยๆพอย่อยเสร็จปุ๊บนะครับก็ได้หน่วยเล็กที่สุดก็คือกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนนะฮะ ส่วนผักเราทานเข้าไปร่างกายของเรานั้นจะย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้วิตามินและก็ไฟเบอร์นะครับวิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor นะครับร่างกายของเรานั้นจะเอากรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรานั้นทำงานนะครับร่างกายของเราก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาสายโปรตีนที่ได้ก็จะเป็นเม็ดเลือดนะครับเป็นฮอร์โมนเป็นกล้ามเนื้อเป็นซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรานะครับเป็นหน้าที่ของโปรตีนนะโปรตีนที่เพิ่มขึ้นมานะครับมันจะทำให้ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็คือจากอาหารที่เราทานอาหารโปรตีนที่เรากับผักที่เราทานเข้าไปเนี่ยแหละครับ ความเข้มเลือดของเรานั้นจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะปัญหาของโรคเสียงดังในหูก็คืออะไรบ้างครับปัญหาด่านแรกเลยก็คือมันนอนไม่หลับนะครับมันนอนไม่หลับเสียงดังหูตลอดเวลาแล้วนอนไม่หลับเลยนะก็คือสิ่งที่ทุกข์ใหญ่ของคนที่เป็นเสียงดังในหูก็คือนอนไม่หลับนะครับพอ เราสามารถปรับความเข้มเลือดของเราและเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันจะทำให้ฮอร์โมนเมลาโทนินของเรานั้นทำงานค่อยๆปริมาณเพิ่มขึ้นตามเมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนเมลาโทนินของเรานั้นเพิ่มตามนะครับเพิ่มขึ้นนะฮะมันจะส่งผลให้เรานั้นนอนหลับเองได้นะครับนอนหลับเองได้พอเรานอนหลับมากเข้ามากเข้านะครับฮอร์โมนในร่างกายของเราเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะฮะเสียงดังในหูของเรานั้นก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะครับค่อยๆลดลงนะฮะประกอบกับเรื่องอะไรนะครับประกอบกับเรื่องของอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงเราไม่ทานเข้าไปเรารู้นะครับว่าอาหารแสลงเนี่ยที่ไปเร่งให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบเกิดความร้อนตลอดเวลาขึ้นมามันส่งผลให้ตัวโครงสร้างหูของเรานั้นทำงานผิดปกติเราก็หยุดอาหารแสลงซะนะครับหยุดอาหารแสลงได้ นะครับนะฮะแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราต้องลดปริมาณไขมันในเลือดของเรานั้นค่อยๆลดลงลดลงนะครับ นะฮะ การที่เราอยากลดปริมาณไขมันในเลือดของเราลดลงเรารู้นะครับเมื่อกี้นะความเข้มเลือดของเราเราทำยังไงนะครับเราก็เน้นทานอาหารโปรตีนกับผักตามสัดส่วนที่หมอบอกการที่เราอยากจะลดไขมันในเลือดลงนะครับก็คือนะเราต้อง นะครับเราต้องทราบตัวกลไกชีวเคมีต่อไปก็คือนะครับลำดับการเผาผลาญสารอาหารในร่างกายของเรานะครับลำดับการเผาผลาญสารอาหารในร่างกายของเรานะฮะสารอาหารรูปแรกที่ร่างกายของเรานั้นเอามาเผาผลาญพลังงานก็คือนะครับคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งน้ำตาล รูปที่2คือโปรตีนรูป3คือไขมันนะครับไขมันนะฮะ พอ Mor-A นะครับนะให้คนไข้นั้นทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับ นะฮะแม้แต่ข้าวเองนะครับข้าวให้ทานข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะฮะแม้แต่ไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้อง ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องในทางคลินิกพบว่าแสลงเร่งการอักเสบนะครับนะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนั้นเร่งการอักเสบเราอย่าไปทานนะครับ แป้งน้ำตาลที่พูดมานะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยธัญพืชนะฮะธัญพืชค่อนข้างจะมีไขมันค่อนข้างเยอะรวมถึงพวกข้าวนะข้าวเหนียวข้าวเจ้าไรซ์เบอร์รี่เราอย่าไปทานนะครับเราอย่าไปทานเราทานแค่ข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงอย่าไม่ต้องส่วนพวกอาหารพวกนี้แป้งน้ำตาลพวกนี้เราไม่ทานนะครับพอเราไม่ทานเสร็จปุ๊บมันทำให้ร่างกายของเรานั้นเริ่มขาดตัวแป้งน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตนะครับร่างกายของเรานั้นก็จะมองหาเอาสารอาหารรูปที่2คือโปรตีนนะฮะแต่โปรตีนในร่างกายของเราก็คือระบบกล้ามเนื้อฮอร์โมนระบบเลือดนะฮะร่างกายของเรานั้นจะสงวนไว้ก่อนร่างกายนั้นจะข้ามมาเอาตัวไขมันที่มันเป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานั้นออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับไขมันในตัวของเรานั้นจะก็ค่อยถูกร่างกายของนั้นเอามาเผาผลาญร่วมกับการที่เราออกกำลังกายมันก็เป็นการกระตุ้นนะครับเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของนั้นเผาผลาญพลังงานไขมันเลือดของเราจะค่อยๆลดลงลดลงแต่ความเข้มเลือดของเรานั้นจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะเราออกกำลังกายเราปรับอาหารออกกำลังกายอาหารแสดงคำหนึ่งเราไม่แตะเลยนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับความเข้มเลือดของเราก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะการซ่อมแซมในร่างกายของเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นเราลดอาหารแสลงลดการอักเสบลดการทำเป็นตัวเร่งให้ภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวเองทำลายโครงสร้างหูของเรานะครับแล้วเราก็ออกกำลังกายนะครับทำแค่นี้จริงๆนะครับทำแค่นี้จริงๆทำไปเรื่อยๆการออกกำลังกายนั้นนะครับก็อยู่ที่ว่าณปัจจุบันคนไข้นั้นมีความพร้อมขนาดไหนนะครับเช่น เรายังบางทีเป็นเสียงดังในหูนะครับมีปัญหาเรื่อง เข่าเรื่องของความอ้วนนะฮะเราเองค่อยๆทำนะเช่น เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการปั่นจักรยานไฟฟ้านะครับอยู่กับที่ในบ้านของเรานะฮะให้หัวใจเต้นเต้นตึบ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 นะฮะมากกว่า30นาทีขึ้นไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรา มีกำลังเข่าเรามีปัญหานะร่างกายเราพร้อมแล้วนะครับเราอาจจะไปเดินเดินเร็วหรือกึ่งวิ่งนะครับกึ่งวิ่งไปนะครับอยู่ที่ความพร้อมในร่างกายของเราและก็อันนี้เป็นในเรื่องของ cardio นะครับถ้าเป็น weight training ก็คือนะครับเราใช้ยกน้ำหนักนะครับนะการ ใช้สร้างกล้ามเนื้อนะครับการ ยกน้ำหนักนะทำท่าต่างๆที่โค้ชใน สื่อโซเชียลมีเดียนะครับเราไปตามท่านได้เลยนะครับมีแต่ท่านเก่งๆเราก็ชอบท่านไหนเราก็เอาไปใช้เอามาใช้กับตัวเองนะครับตั้งแต่ยกตัวดัมเบลยกขวดน้ำทำนู่นนั่นนี่ไปนะครับร่างกายมันต้องเคลื่อนไหวร่างกายมันต้องเอาพลังงานของเก่านั้นออกมาเผาผลาญพลังงานนะครับเร่งการเผาผลาญพลังงานให้ไขมันมันลดลงลดลงนะครับเราเองนะเราจะก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ก็คือ สิ่งสำคัญก็คือนะครับก็คือในเรื่องของอะไรกินได้บ้างนะครับอะไรกินได้บ้างก็คือทานเฉพาะนะฮะหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะตรงนี้เราทานในสัดส่วน 60-70% ผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งดอกปีถั่วยาวผักชีนะครับเราทานในสัดส่วน 30-40% นะฮะถ้าอยากรวดเร็ว คนเสียงเป็นคนเป็นมีปัญหาเสียงดังในหูก็คือนะครับเราทานเน้นทานตัวปลาช่อนกับปลาทับทิม 70% ผักที่ทานได้ 30-40% คนที่เป็นเจมังสวิรัติก็ทานเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาว 70% นะครับผักที่ทานได้ 30% นะข้าวไม่ต้องกินเลยนะครับข้าวไม่ต้องกินนะเม็ดหนึ่งก็ไม่เข้าปากนะครับถ้าอยากได้ไวๆถ้าเรายังทำไม่ได้นะครับข้าวก็2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะฮะพวกหมูพวกอะไรเงี้ยแล้วก็ทานหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูแดงนะครับอย่าเอาหมู3ชั้นนะฮะนะครับส่วนอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นถามอะโวคาโดกินได้ไหมครับอะโวคาโดก็มีไขมันดีนะก็ไม่เถียง Mor-A ก็ไม่เถียงดีมีประโยชน์ไหมก็ดีมีประโยชน์แต่เมื่อไหร่ที่ไขมันในตัวเรามากแล้วเราก็อย่าเอาไขมันเติมเข้าไปนะครับเราต้องเร่งเผา ผลาญตัวไขมันออกไปนะครับให้ลดปริมาณไขมันเราลดลงเพื่อแล้วก็ทานอาหารเข้าไปเพิ่มความเข้มเลือดให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหยุดการอักเสบออกกำลังกายนะครับนะถึงจะอายุมากนะครับอายุมากแล้วมันจะหายไวไหมคุณหมอก็หายไวนะครับอายุ70กว่า73 75 84หมอก็มีคนไข้นะครับนะมีคนไข้ทุกวัยเลยเด็กก็มีคนอายุมากก็มีนะครับสิ่งที่มันสำคัญนะครับอย่ามาถามแต่ Mor-A นะครับว่าหายไหม นะครับเป็นมาอย่างนี้หายไหมจะรักษาหายไหมนะครับหมอตอบไม่ได้หรอกครับว่ามันจะหายหรือไม่หายนะครับตราบใดที่ตัวคนถามหรือคนไข้เองนั้นไม่ยอมทำตามโฟกัสในสิ่งที่หมอบอกนะครับนะฮะหลายท่านเลยนะครับที่มาปรึกษาผมอันนั้นกินได้ไหมคุณหมอทั้งที่รู้หมอให้กินแค่เนี้ยกินแค่เนี้ยนะครับก็ถามอยู่นั่นแหละถามอยู่นั่นแหละถามมา เพราะอะไรเรากินประจำนะเราป่วยเพราะการกินของเราพอเราป่วยแล้วเราต้องยอมรับอันนั้นกินได้ไหมครับคุณหมออันนั้นกินได้ไหมอย่างโง่อย่างงั้นงี้แล้วก็ท้อแท้แต่สิ้นหวังแต่ไม่ยอมลงมือทำไม่ยอมลงมือทำอย่างจริงจังโฟกัสในสิ่งที่ต้องทำนะหมอให้กินแค่นี้ก็กินแค่นี้ นะครับหลายท่านก็มาบอกมาบ่นผมว่ามันก็กินได้แค่นั้นมันอย่างโง่อย่างนี้เสร็จปุ๊บอันนี้ก็เรื่องแล้วแต่เรื่องของท่านนะครับแล้วแต่เรื่องของท่านนะฮะหมอก็เป็นหมอที่มีความรู้มีข้อมูลมีประสบการณ์รักษามานะครับท่านไม่ต้องมาถามหรอกถามมาแต่อย่างนั้นกินได้ไหมอันนี้กินได้ไหมมันถามมามันมีแต่ของแสดงทั้งนั้นเลย นะครับสิ่งที่มันทันสิ่งที่มันเป็นความลับที่ท่านที่ทำให้ท่านหายไวๆนั้นหมอหมดแล้วบอกหมดแล้ว นะครับหมอบอกหมดแล้วท่านไม่ต้องมาเสียเวลาถามผมหรอกนะครับนะผมว่าหลายท่านเลยนะครับที่เป็นเสียงดังหูมันทรมาน นะครับตั้งหน้าตั้งตาทำดีกว่าครับตั้งหน้าตั้งตาทำแล้วพิสูจน์เอาว่าสิ่งที่ Mor-A ให้ทำนั้นมันจริงไหมนะครับเรา ทำได้ขนาดไหนเราจริงจังกับมันขนาดไหนนะทำนะครับทำไปเลยนะครับใครจะว่ายังไงนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องไปสนใจเรานั่งทำนั่งทำหิวก็กินอิ่มก็หยุดไม่หิวก็ไม่กินหิวก็กินใหม่นะครับมีเวลาออกกำลังกายก็ทำไปทำไปทำไปนะครับหลายท่านเลยนะครับที่ ยังไม่ได้มาปรึกษาผมด้วยซ้ำนะครับก็เป็น FC ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับพอเขาฟังนะครับพอฟังเสร็จปุ๊บเขาเอาสิ่งที่หมอพาทำเนี่ยไปทำเลยนะครับโดยที่เขาก็ไม่ได้บอกหมอนะครับว่าเขาทำหรือยังไม่ทำนะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาเห็นผลเสียงดังในหูเขาหายไปจากการที่ ปฏิวัติการกินใหม่นะครับกินเฉพาะที่ Mor-A บอกเท่านั้นแล้วออกกำลังกายเขาก็มาพิมพ์ในบอกขอบพระคุณในคอมเมนต์ YouTube นะครับนะถึงบอกว่า ลูกเสียงดังในหูเนี่ยใครบอกว่าไม่หายแต่ Mor-A บอกว่าหายนะครับแต่มันก็ต้องยอมแลกที่จะทำ แลกที่จะปรับถามว่าโรคเสียงดังหูจริงๆมันเกิดจากโรคอะไรโรคพฤติกรรมของเรานั่นเองนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับว่านะท่านท้อแท้สิ้นหวังไปมันก็แค่นั้นแหละ นะครับมันก็แค่นั้นแหละมันไม่ได้ช่วยอะไรท่านได้หรอกนะครับ สู้ท่านลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองใหม่ลองทำตามที่ Mor-A บอกสิ นั่นแหละผลดีจะเกิดขึ้นกับท่านเองนะครับนะหมอค่อนข้างจะเป็นคนตรงนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเสียงดังในหูไม่ว่าจะเป็นมานานขนาดไหนเป็นตั้งแต่เด็กหรือมาเป็นปัจจุบันหรือเป็นกี่เดือนกี่ปีนะครับมันมีทางรักษาหายได้หมดนั่นแหละครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบมาถึงตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านใดที่ รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ นะครับก็กราบขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากท่านช่วย Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์นะฮะหรือทาง Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็กราบขอบพระคุณนะครับช่วยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นะฮะสำหรับไลฟ์นี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ